สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาแล้วนะครับ พ่อจะไปหาแล้วโซนนี้คงไม่มีหรอกไม่มีใครมาแอบใกล้ๆพ่อหรอกโป้งไม่กิฟ ไม่กิฟโดนอ้าวแม่ไม่ได้เล่นเหรออยู่ไหนกันนะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ห้องน้ำอยู่ในอ่างอาบน้ำโอ้ทุกคนที่นี่มีอ่างด้วยอ่าอีกอย่างหนึ่งนะห้องน้ำนี่ไม่มีห้องน้ำกว้างแต่ไม่มีใครมาแอบ ผ้าม่านน่ะ เฮ้ยทุกคนผ้าม่านใหญ่ๆแบบนี้อาจจะมีใครมาแอบม่านอันนั้นน่ะ ทุกคนคิดว่าม่านนั้นมันแปลกๆไหมม่านนี้มัน ม่านจริงๆมันต้อง แคบๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ม่านเนี้ยมันเหมือนมีอะไรบางอย่าง นี่ <laughs> น้องไบร์ทโป้งน้องไบร์ทเอาอย่างนี้น้องไบร์ทช่วยหาหน่อยสิไบร์ทช่วยหาบิงให้หน่อย
ข้างนึงอ่ะ
อีกข้างนึงเหรอ
ข้างนึงเปิดไม่ได้
เปิดได้ปะอ๋อมันติด
แต่พ่อ
เอ้า บิง เก่งจังน้องบิงแปะพ่อได้ไงเนี่ย